เป็นปลื้มกันทั้งประเทศ เมื่อน็อตธีรภัทร์สิทธิชัย หนุ่มไทยเจ้าเสน่ห์ ตัวแทนคนไทยอีกหนึ่งคนที่ไปคว้าตำแหน่งชนะเลิศอันดับหนึ่ง Mister Tourism World สองพันยี่สิบสาม จากการประกวดระดับโลกมาครอง และรางวัลเกียรติยศบนเวทีเดียวกันอีกถึง สี่ รางวัล นำโดยคุณพิณภัทร โยธินรัตนชัย ผู้อำนวยการกองประกวดประเทศไทย ที่รวมพลคนรักน็อตและแฟนๆรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชน ร่วมต้อนรับกันอย่างคับคั่ง
น้องน็อตนะคะเป็นมงแรกของประเทศไทยที่เป็น Mister Tourism World คนแรกดีกว่าที่ของไทยที่ได้มงนี้มา
ของไทยเนาะ
Century Clinic เนี่ยเราก็มีโอกาสได้เป็นสปอนเซอร์หลักนะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องมาก ๆ เลยทำได้แบบดีมาก เกินคาดคือเต็มที่จริง ๆนะคะ แล้วก็รวมทั้งพี่พีพินภัทรด้วย ซึ่งแบบเป็นผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ของประเทศไทยอยู่ แล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสพี่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ร่วมเนาะแล้วก็คุณครูเจนด้วยนะคะที่ support กันมาตลอดก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กที่เหนียวแน่นจริง ๆ แล้วเราปีนี้เราก็ยังได้ตัวดีนะคะ ก็คือน้องที่มีศักยภาพที่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปก็เลยสามารถคว้ามงนี้มาได้
ลิขสิทธิ์เราอยู่กับผมประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วตั้งแต่ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า
สิบเก้า
เนาะประมาณนะครับ ก็คือเราก็เฟ้นหาคนที่จะมาประกวดเอ่อมันเป็นเวทีเล็กๆเนาะไม่ได้แบบใหญ่มาก แต่ว่าเราก็มี space ของเรา แล้วก็เราก็เลือกสรรแต่คนดีๆที่มีศักยภาพ แต่ว่าปีนี้มันเป็นปีที่พิเศษที่เราพยายามเฟ้นหากับพี่หมอว่าใครดีนะใครดีนะจนแบบว่า ได้น็อตมาที่มัน match กันพอดี match กันพอดีแล้วน้องมีความพยายามอย่างสูงมากที่อยากจะไป แล้วเขาเขาอยากจะได้เราเห็นแววตาเขาวันนั้นที่คุยกันแล้วเขารู้สึกว่าเขาเขาอยากจะชนะเขาอยากจะไป ได้น้องมาร่วมทีม brainstorm น้องได้มาเป็นเวอร์ชันนี้ ที่เราเราบอกน้องตลอดว่า ขอเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของน็อตได้ไหม แล้วเราจะไปคว้ามงกันเขาก็ตั้งใจจนแบบว่าคว้ามงมาได้จนแบบว่าวินาทีสุดท้าย
ครับเจนก็เป็นอยู่ในทีมที่ต้อง train ให้น้องก่อนไป ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเห็นน็อตประกวดในหลายๆเวทีมาแล้ว แต่น็อตก็มาบอกแต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องมาหากันนะว่าปัญหาของน็อตคืออะไร ท้ายที่สุดเราก็เจอปัญหาจริงๆแล้วว่าสิ่งที่หลายๆคนมักบอกน้องว่าน็อตอะได้แต่ถ่ายรูป แต่น็อตอะพูดไม่ได้ นี่คือสิ่งแรกที่เราต้องแก้ให้เขาเลย ก็ได้มีโอกาสได้มีโอกาสได้เจอแล้วปรับเรื่อง mindset หรือทัศนคติ จนสามารถเขาปลดล็อกปลดล็อกให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วว่ามันเกิดมาจากความกลัวของเขานั่นเอง กลัวที่จะผิด ก็เลยบอกเขาว่า เอ้ยแต่จริงๆแล้วว่าคนเราอะไม่จำเป็นว่าต้อง คนเราไม่มีใครที่จะถูกต้องเสมอไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอะอย่ากลัวความผิด แต่ ถ้าผิดแล้วต้องแก้ไขเท่านั้นเอง และวันนี้ก็ได้มาแก้ไขกันในทุกๆเรื่อง เมื่อเขาปลดล็อกแล้วปุ๊บเนี่ย โอ้โห เหมือนแบบ เหมือนเขื่อนแตกเลยอะ เขาปลดล็อกเรื่องการพูดได้ เรื่องการโพส attitude ความคิด แล้วก็ attitude ในเรื่องของการโพสการเดินแบบ สังเกตกันไปครั้งนี้น็อตมีความสบาย หลายๆคน พอเราลงคลิปลงอะไรไปอ่ะ โอ้โห แฟนๆอ่ะมาคอมเมนต์ในว่าไม่น่าเชื่อว่าน็อตสามารถพูดได้ ซึ่งในฐานะของเราเป็นคน train เรารู้สึกว่าเออนี่ไง หมุดหมายสำคัญที่เราต้องให้ตัวแทนของประเทศไทยอ่ะปลดล็อกตรงนี้ได้ และน็อตหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าน็อตสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาทำได้ดีกว่าภาษาไทยด้วยซ้ำซึ่งครั้งนี้ก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าจุดแข็งของเขาแล้วก็ดึงศักยภาพตรงนี้เขาออกมา จนสามารถเขา คว้ามงแรกของประเทศไทยได้นี่ชื่นชมน้องมากๆเลยครับ
ด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างจะสั้นเนาะโปรเจกต์มัน
ใช่ใช่ใช่
เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดครับในปัจจุบันนี้เนาะผมก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น พยายามที่จะ ฝึกภาษาฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆครับ ขอบคุณทีม Mister Tourism World ครับ แล้วก็ขอบคุณทีม National Director ครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่สนับสนุนครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับ อย่าง Century Clinic ครับ ซึ่งมันทำให้ผมมาถึงวันนี้ได้เนี่ยครับ ถ้าไม่มี ทีมงานทุกคน ไม่มีพี่ๆมา support อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีผมในวันนี้เลยครับ